ครับสวัสดีครับลูกค้าครับ ก็มาพบกับ EP นี้อีกแล้วนะฮะก็ For Today by พี่ใหญ่นะครับ วันนี้ ได้รับการสนับสนุนจากทีมงานแล้วก็ อยากจะนำเสนอรถที่ เป็นรถที่ถูกใจคนไทยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่ขายดีในตลาด นะครับ ผมใช้คำว่า ตัวรถของ Ford Ranger เนี่ยนะฮะเกิดมาแกร่งเนี่ยเรา อยากให้ลูกค้าเห็นภาพอย่างนี้นะฮะ คิดตามผมได้เลย 1 รถ 2 คันนี้เป็นรถรุ่นเดียวกันนะฮะในตระกูล Ranger ที่เป็นลักษณะของการยกสูง คือเป็นสูงมาจากโรงงานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาดูว่าวิธีการตกแต่งของทีมงานนะฮะจริงๆแล้วเรามีหลายแบบ แต่ว่าอยากให้ลูกค้าดูเป็น 2 แบบให้เห็นชัดก็คือไม่ว่าจะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะทางด้านขวามือของผมเนี่ยนะสีดำนะฮะ ก็จะเป็นทรงแรดนะครับ แล้วก็สกู๊ปทางด้านซ้ายมือนะฮะเป็นทรงเตี้ยก็ตัวนี้ก็จะเป็นอีกทรงหนึ่งซึ่งเป็นทรงยอดนิยม ก็ยังยืนยันว่าทีมงานเนี่ยมีหลายแบบหลายทรงจัดให้ลูกค้าได้อยู่แล้วนะฮะกระจังด้านหน้าของสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็น ถ้าเราเรียกกันเนี่ย เราเรียกทรงกระจังหน้าแรปเตอร์นะครับ ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นตัวรังผึ้งนะฮะ เสร็จแล้วก็ รถทั้งสองคันเนี่ยเราใส่ครอบไฟเรียบร้อยนะครับ แม็กกับยางเนี่ย นะฮะเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเซตโปรนะฮะ เราก็จะใส่แม็กกับยางแม็กกับยางก็จะมีหลายลายให้ลูกค้าเลือกนะครับ แล้วก็ เน้นย้ำกับลูกค้านิดนึงนะครับ เกี่ยวกับ รถตัว standard ของตัว Ranger เลยเนี่ย คือเราไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงสเปคของคุณภาพของรถนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเรามาทำให้ตัวลูกค้า เห็นว่าวันนี้ถ้าเราซื้อรถกับหลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยท่านอาจจะไม่ได้แต่งแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าซื้อกับทีมงานขายของ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะฮะทีมงานขายของคุณยุ้ยเนี่ยนะครับ เราจะมีการตกแต่งอุปกรณ์เนี่ยเพิ่มเติมฟรีให้ลูกค้านะฮะ ผมก็ยังเน้นย้ำอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการ เซ็ต โปรหรือว่าเซ็ต custom ต่างๆเนี่ย ต้องเข้ามาคุยกันนะครับ ทั้งสองคันตกแต่งได้แตกต่างกัน แต่คล้ายคลึงกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น option ของตัว roll bar หลังคา ฟิล์มเซรามิกที่ติดมากับตัวรถกันสาดด้านข้าง หรือว่าครอบไฟหรือว่าครอบเบ้ามือจับต่างๆนะฮะ เรามีให้อยู่แล้วนะฮะเราใช้เงินนิดเดียวนะครับผ่อนก็ไม่สูงนะครับผมยืนยันเลยนะฮะต้องสอบถามเข้ามากับทีมงานนะครับเพื่อจะได้รู้จริงๆว่าใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ผมใช้คำว่านิดเดียวบางทีไปใช้คำว่าใช้หมื่นต้นๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีมันอาจจะไปกระเทือนกับ น้องๆท่านอื่นที่เขาขายรถกันอยู่แต่ผมก็จะบอกว่าใช้เงินนิดเดียวนะครับก็ตรวจสอบเข้ามากับทีมงานได้แล้วก็ผ่อนก็รับรองครับไม่ถึงหมื่นแน่นอนนะครับ มาดูกันนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทางลูกค้ามาดูกันว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรไปเพิ่มเติมไปบ้างนะครับ รถคันนี้นะฮะหลักๆที่ส่วนใหญ่เราจะเน้นให้ลูกค้าเลยก็จะเป็น ไม่ว่าจะเป็นการจัดทรงให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะใส่ roll bar เป็น Outlander นะฮะตัวนี้แข็งแรงทนทานเราใส่ ให้ลูกค้ามาเยอะมากมากกว่า100 คัน ไม่มีปัญหาครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะฮะกันชนหลังเหล็ก ด้านท้ายนะฮะพร้อมไฟถอยซึ่งเป็น LED นะครับ คือพวกนี้ใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็จะมีขอลากซึ่งใช้งานได้จริงนะครับพวกนี้แข็งแรงมากนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่ม option มาใช้สำหรับในการลากนะฮะอาจจะเป็นลากเรือลากรถหรือว่าลาก ตัว รถสแลกที่บรรทุกแมคโคร รถ2คันนี้ เราทำการส่งมอบให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับลูกค้าก็ให้เกียรติเราว่า เดี๋ยวช่วยนำรถมาส่งให้ท่านที่บ้านทีมงานเราพร้อมนะครับเรามี การขนส่งลูกค้านะครับไม่ว่าเราจะ ขับไปส่งให้ลูกค้าหรือว่าเราขึ้นรถสไลด์ไปส่งให้นะครับก็จะมีใน EP ต่อไปนะฮะ แล้วก็ราคาในการจัดส่งเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ต้องถามกับลูกค้าได้เลยรับรองครับว่าถูกจริงๆแล้วก็เรายืนยันเรื่องอุปกรณ์หลังการขายต่างๆนะครับว่าถึงเราจะส่งแล้วยังไงก็แล้วแต่เนี่ยราคาเราก็ ยังเป็นราคา standard เราไม่ได้เก็บลูกค้าเพิ่มนะครับ มาดูคันนี้ต่อไปนะครับคันนี้เนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นแม็ก Hankook กับ ยาง Hankook นะครับ กับแม็กนะฮะลายแม็กเวลนะครับ ข้อไฟเราใส่ให้เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าลายสติกเกอร์เราก็จะเปลี่ยนนอกเหนือจากคันขาวนะครับ ลายสติกเกอร์ก็ยังเหมือนเดิมว่าเรามีมากกว่า50แบบหรือว่า adapt ลายเพิ่มเติมหรือว่าจะต้องคุยลายยังไงคุยเข้ามากับทีมงานนะครับ roll bar จัดราวหลังคาให้นะฮะฟิล์มยังเน้นย้ำเป็นฟิล์มเซรามิกเพราะว่าผมเน้นย้ำเป็นฟิล์มเซรามิกเพราะว่า 1 ระยะการใช้งานเนี่ยค่อนข้างยาวนะฮะแล้วก็มีคุณภาพนะครับพวกนี้เราไม่มีการเก็บเพิ่มนะฮะเราเป็นการ observe ให้ลูกค้านะครับ แล้วก็พยายามให้ลูกค้าใช้เงินน้อยมากนะฮะพร้อมทั้งได้ของจำนวนนี้ไปด้วยเลยนะครับก็ มาติดตามผลงานกันต่อไปนะฮะกับทางทีมงานยังไงอย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับทีมงานด้วยนะครับ กับวันนี้ครับ Ford Today by พี่ใหญ่ครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับสวัสดีครับ